ในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่โลกผันผวนอยู่ตลอดเวลา ทุกคน กำลังประสบปัญหารุมเร้ารอบด้าน จนทำให้ท้อแท้เบื่อหน่าย สับสนในชีวิต หมดกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป ในภาวะเช่นนี้เนี่ย หากมีใครสักคน ที่เข้าใจ และคอยให้กำลังใจ เราก็คงจะรู้สึกดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงน่ะ ใครสักคนที่ว่านั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆ ดังนั้นบุคคลที่จะให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดก็คือ ตัวของเราเอง อย่าไปคิดว่าปัญหานั้นเป็นปัญหา เพราะทุกปัญหานั้นน่ะล้วนมีวิธีแก้ไข ฉะนั้นน่ะ ปัญหาจึงมีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้กลุ้ม ขอเพียงเราน่ะเดินออกจากปัญหา และทำจิตใจให้สงบ เดี๋ยวเราก็จะพบทางออก ถ้าเรารู้จักคำว่าหยุด ชีวิตเราก็จะพบความสุข มากกว่าที่เราเป็นอยู่ ใจหยุดนิ่ง จะทำให้เราพบทางสว่าง จะนำพาเราไปสู่ความอิสระเสรี เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ได้เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะ คือพระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในจุลชนกชาดกว่า วายเมเถวะปุริโสนนิพพินทายะปัณฑิโต บุรุษ ผู้เป็นบัณฑิต ไม่ควรท้อถอย ควรมุ่งหมายจนกว่าจะประสบความสำเร็จ อัธยาศัยของพระบรมโพธิสัตว์ ที่น่าศึกษาอย่างหนึ่งก็คือ ว่าท่านตัดสินใจทำอะไรแล้วจะไม่ย่อท้อ หากไม่สำเร็จก็เป็นไม่เลิกลา ท่านจะไม่ตามใจกิเลส เพราะ รู้ว่ากิเลส คือสิ่งที่ชักจูงใจให้ตกต่ำ ต้องเวียนวนอยู่ในมหาสมุทรแห่งทุกข์ ในสังสารวัฏ ไม่สามารถ ข้ามขึ้นสู่ฝั่งพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้น พระบรมศาสดา จึงทรงสั่งสอนให้พุทธสาวก มีความเพียรไม่ลดละ เพราะคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ได้ ก็เพราะความเพียร ถ้าหากย่อหย่อนเสียแล้ว ความสำเร็จ ที่ตั้งเอาไว้ก็จะไกลออกไป แม้กระทั่งการสั่งสมบุญ ก็ต้องมีความเพียร มีใจจดจ่อ ไม่ย่อท้อเมื่อเจออุปสรรค อุปสรรคนอกจากจะแปลว่า สิ่งที่ขวางกั้นการทำความดีของเราแล้วเนี่ย นักปราชญ์ ยังให้นัยยะอีกนัยหนึ่งว่า อุปสรรค แปลว่าเข้าใกล้สวรรค์ ใกล้ความสุขและความสำเร็จ ดังนั้นเมื่อพบเจออุปสรรค ก็ให้ดีใจเถิด ว่าเราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เราก็มารับฟัง เรื่องราวของมหาทุคตะ ผู้ไม่ย่อท้อในการทำความดีกันต่อ เมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่มหาทุคตะ เสียใจ ที่ผู้นำบุญ มัวแต่สารวนจนหลงลืม ทำให้มหาทุคตะ ไม่ได้พระไปฉันที่บ้าน แต่ผู้นำบุญก็ชี้ทางสว่างให้ ว่า ท่านอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปเลย พระบรมศาสดา ทรงเป็นผู้อนุเคราะห์ คนยากคนจน ขอให้ท่านไปนิมนต์พระพุทธองค์ ให้ไปเสวยที่บ้านเถิด ในวันนั้น พระบรมศาสดา ทรงตรวจดูสัตว์โลก ในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นมหาทุคตะ ก็ไม่ได้ข่ายพระญาณ ทรงทราบว่า มหาทุคตะคิดจะเลี้ยงพระ จึงได้ตั้งใจทำงานรับจ้าง เพื่อจะเอามาทำบุญ แต่ว่ามหาทุคตะจะไม่ได้เลี้ยงพระ เนื่องจาก คนที่มาบอกบุญ ลืมแบ่งพระให้ มีแต่เราตถาคตเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งของมหาทุคตะในครั้งนี้ เมื่อทรงเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็ทรงทำสรีรกิจแต่เช้าตรู่ แล้วเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี ประทับนั่ง รอคอยเวลาที่จะสงเคราะห์มหาทุคตะ ฝ่ายมหาทุคตะ เมื่อได้รับคำแนะนำแล้ว ก็มุ่งหน้าไปสู่พระคันธกุฎี ซึ่งมีทั้งพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมวงศานุวงศ์ พร้อมทั้งเหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลาย ที่กำลังรอคอย รับบาตรจากพระบรมศาสดา ทุกท่านต่างก็พูดห้ามปราม มหาทุคตะว่า เวลานี้เนี่ย ไม่ใช่เวลามาขออาหาร เจ้าจึงออกไปเสียก่อน เพราะที่ผ่านมา เคยเห็นแต่มารอคอย รับอาหารที่เหลือจากพระ ที่ท่านฉันเสร็จ มหาทุคตะตอบว่า ข้าพระองค์ไม่ได้มาขออาหาร แต่มาเพื่อถวายบังคม พระบรมศาสดาต่างหาก ว่าแล้วก็ซบศีรษะ ลงที่ธรณีพระคันธกุฎี กราบทูลเสียงดังว่า ผู้ที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ในพระนครนี้นะ ไม่มีอีกแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระผู้เป็นนาถะของโลก ทรงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์ ขอทรงสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์เถิด ธรรมดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะทรงอนุเคราะห์ชนทุกชั้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์จึงทรงรับอาราธนา และก็ประทานบาตรแก่มหาทุคตะ มหาทุคตะ รับบาตรด้วยความดีใจ เสมือนหนึ่งได้มหาสมบัติจักรพรรดิ น้ำตา ไหลอาบแก้มทั้งสอง ด้วยความปราบปลื้มปีติยินดี แม้พระราชามหามาตย์ จะอ้อนวอนขอบาตร หรือต่อรองขอซื้อบาตร ด้วยราคาเป็นแสน เขาก็ไม่ยอมขาย เพราะมหาทุคตะนั้นมีปัญญา เห็นว่าบุญเท่านั้น ที่จะเป็นสมบัติติดตัวไปได้ ทั้งในภพนี้และภพเบื้องหน้า เขาจึงไม่ยอมยกบุญนี้ให้แก่ใคร เพราะบุญใหญ่นี้น่ะ ไม่ใช่ของสาธารณะ สำหรับคนทั่วไป จึงตอบปฏิเสธว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่สุด ในเวลานี้คือบุญ ทรัพย์สมบัติ แม้เอามากองเท่าภูเขา ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องการ เมื่อมหาทุกตะไม่ให้บาตรกับใคร ใครๆก็ไม่สามารถ มายื้อแย่งเอาบาตร ที่พระบรมศาสดาทรงประทานให้ได้ ฝ่ายพระเจ้าแผ่นดิน ทรงดำริว่า มหาทุกตะ แม้ถูกเขาเอาทรัพย์มาล่อก็ไม่ให้บาตรของพระบรมศาสดา ช่างมีใจเด็ดเดี่ยวจริงหนอ ถ้าอย่างไร ในเวลามหาทุกตะถวายไทยธรรมเสร็จ เราค่อยทูลนิมนต์พระบรมศาสดา ไปรับภัตตาหาร ที่พระราชมณเฑียรทีหลังก็ได้ ว่าแล้วก็ชักชวนกันตามเสด็จ พระบรมศาสดา ไปที่บ้านของมหาทุกตะ ฝ่ายท้าวสักกะเทวราช ครั้นจัดอาหารเรียบร้อยแล้วก็ปูอาสนะ อันสมควรสำหรับ พระบรมศาสดา มหาทุกตะ นิมนต์พระบรมศาสดาเสด็จเข้าไปข้างใน ปกติ บ้านของมหาทุกตะ จะหลังเล็ก และต่ำมาก ถ้าหากไม่ก้มลงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ แต่สำหรับพระพุทธองค์แล้ว พระองค์ไม่ต้องก้มก็เสด็จเข้าไปได้ ประตูจะขยายใหญ่ออกเอง นี่ก็เป็นผลแห่งมหาทานบารมี ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ถวายไว้ดีแล้ว และเป็นผลแห่งการแสดงความนอบน้อม ต่อบุคคลผู้ควรกราบไหว้บูชา ฉะนั้น ภพชาตินี้ จึงไม่มีใครหรือสิ่งใด ที่จะให้พระองค์ต้องก้มศีรษะให้อีกต่อไป เมื่อพระบรมศาสดา ประทับนั่งแล้ว ท้าวสักกะก็ได้เปิดข้าวยาคู และภัตตาหาร กลิ่นอาหารเหมือนกับสุธาโภชของเหล่าเทวดา กลิ่นนั้นหอมหวนยวนใจ ได้ตลบไปทั่วทั้งพระนคร พระราชาทรงตรวจดูข้าวยาคู และอาหารของมหาทุกตะแล้ว ก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจ กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันคิดว่า ไทยธรรมของมหาทุคตะจะเป็นอย่างไร จึงตามมาดู ครั้นเห็นแล้วก็ให้รู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะหม่อมฉันไม่เคยเห็นอาหารที่เลิศอย่างนี้ ที่ไหนมาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ เมื่อสนทนาเสร็จแล้วก็กราบทูลลา เสด็จกลับพระราชมณเฑียร มหาทุคตะและภรรยา พร้อมด้วยท้าวสักกะ ต่างก็ได้กุลีกุจอถวายอาหารหวานคาว น้ำดื่ม น้ำล้างพระหัตถ์ด้วยความเลื่อมใส เมื่อพระบรมศาสดาทรงเสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็ทรงอนุโมทนาในกุศลจิตศรัทธา ของมหาทุคตะ จากนั้นก็เสด็จลุกจากอาสนะเพื่อกลับพระวิหาร รื่นทรงบอกให้มหาทุคตะ รับบาตร แล้วตามส่งพระบรมศาสดา มหาทุคตะก็รีบเข้าไปประคองบาตร ตามเสด็จด้วยความปลื้มปีติในบุญใหญ่ครั้งนี้ ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คงต้องมาติดตามฟัง ในครั้งต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อก็มีข้อคิด เล็กๆน้อยๆมาฝากลูกๆว่า ถ้าเราน่ะ ตั้งใจทำความดีอะไรแล้วน่ะ เราต้องทำให้สำเร็จ อย่าเพิ่งไปย่อท้อ ชีวิตจะดูมีคุณค่า และงดงาม เมื่อก้าวข้ามอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น จะอยู่กับเรานะไม่นาน ไม่ช้าก็จะจากไป ขอเพียงเราอย่าไปยอมแพ้ ยอดนักสร้างบารมีทั้งหลายในกาลก่อน ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็เพราะท่านชิงช่วงสร้างบารมี ในยุคที่ลำบากลำบากนี่แหละ แล้วกระแสบุญ จะส่งผลแรงในช่วงนั้น เนื่องจากเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ดังนั้น ผู้ที่ทำได้ ต้องมีกำลังใจสูงส่ง เมื่อสามารถทำได้ ก็จะเกิดมหาปิติ ส่งผลในกระแสทานแห่งบุญ ที่สอดละเอียดซ้อนลงมาในกลางกาย มีกำลังแรงมากเป็นพิเศษ จนสามารถ พลิกผันชีวิตของผู้นั้น ให้ประสบความสำเร็จได้ และได้ดียิ่งกว่าใครๆทั้งหมด เพราะฉะนั้น สู้ต่อไปนะจ๊ะ สู้จนกว่าจะได้ชัยชนะ สู้จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมกัน ทุกๆคน ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์